จะถูกจะแพงพระสุขอแดงไว้ก่อนนะครับผมวันนี้พระสุก็มีรถผู้ดีอังกฤษมาเสนอขายมาให้ลูกค้าได้ดูได้ชมกันนะครับผมสวยๆงามๆแบบนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยด้านข้างผมนี่เองนะครับผมเจ้า Mini Cooper Countryman S Hightrim ตัวท็อปสุด แอล ซี ไอ นะครับผมตัวนี้เป็นตัวปีโมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยสีแดงตาแตกกันเลยนะฮะสีค่อนข้างสวยมากๆนะครับก็ปียี่สิบเอ็ดไมล์ สองหมื่น โลนะฮะ Msi โหมด หกแปด warranty โหมด เจ็ดสิบ ไม่จำกัดระยะทางนะฮะ ใครกำลังหารถที่ MINI แต่ไม่ MINI นะครับผมขนของได้เยอะๆ ไปกันได้ทั้งครอบครัวช่วงล่างนุ่มขับเครื่องมันๆนะครับผมคันนี้เลยตอบโจทย์สุดๆ เดี๋ยววันนี้พระสุจะพาไปดูว่าตัว แอล ซี ไอ เนี่ยมันต่างกับโฉมเดิมยังไง มันต่างกับตัวเดิมยังไง แล้วมันสวยขึ้นยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราพาไปทีละจุดกันเลย ซึ่งใครกำลังหาอยู่โทรหาพระสุได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง ไม่ต้องรอให้จบคลิปนะ ใครกำลังหาโทรด่วน ราคาไม่แพงไปเชิญครับ ชนะด้านหน้าของเขานะครับผม Mini Cooper Countryman S แอล ซี ไอ ก็ค่อนข้างที่จะสวยโฉบเฉี่ยวมากๆ ดูแตกต่างจากตัวโมเดลเดิมนะครับผมซึ่งมันต่างกันยังไง มันก็คล้ายๆกันนะ ถ้าเกิดคนที่ไม่ค่อยได้เล่นหรือไม่ค่อยได้สังเกต อันดับแรกเลยนะครับผม กันชนด้านหน้านะครับ ตรงนี้เขาก็จะให้รูดักอากาศนะครับผมที่เป็นสีเทานะฮะ texture ด้านๆหน่อยมีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมก็จะเพิ่มความเหลี่ยมคมเหลี่ยมสันมากยิ่งขึ้นนะฮะด้านหน้าก็มีเซ็นเซอร์ให้มีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ให้นะครับผมแล้วก็ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ด้วย ตัวนี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ของ Mini Cooper นะฮะเห็นสว่างแล้วก็ชัดเจนมากๆ ในส่วนของไฟ Daytime เนี่ยมันมีอยู่ สอง ระบบนะครับผมคือ หนึ่ง สอง สว่างกับ สอง ไฟขอทางนะฮะเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยในส่วนของตัวไฟ Daytime มันก็จะเป็นไฟสีเหลืองพันเลี้ยวซ้ายก็ดีเลี้ยวขวาก็ได้นะครับผมแล้วก็จะมีโลโก้บ่งบอกว่าตัวเนี้ยคือตัว S นี่เองนะครับผมเป็นตัว สองจุดศูนย์ เบนซิน หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับผมนะฮะสภาพผิวพรรณของเขา body สวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อใดๆนะฮะสภาพสีผิวผมตีเลยคันนี้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ มาดูมาชมกันถ้าไม่เชื่อนะครับก็ตัวนี้ก็จะได้ในส่วนของตัว โครเมียมที่พาดผ่านนะครับผมทำให้เราอ่ะเห็นความที่เป็นเหลี่ยมเป็นสันเป็นกล่องทำให้ตัวรถเนี่ยดูเหลี่ยมดูมนดูชัดเจนดีนะฮะดูเท่เอางี้ดีกว่าดูเท่มีสไตล์นะครับซึ่ง Mini Cooper ไม่ค่อยมีใครไม่มีใครเลยก็ได้นะที่เลียนแบบสไตล์ของเขาอ่าเดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างกันต่อซึ่ง Mini Cooper Countryman เนี่ยค่อนข้างกว้างแล้วก็ นุ่มไม่เหมือนกับที่เขาเล่ามาว่ามันแข็งมากนะฮะไปดูด้านข้างกันต่อไป แต่ก่อนนะครับผมเขาบอกว่าอย่าไปซื้อ Mini Cooper นะครับช่วงล่างแข็งกระด้างช่วงล่างโกคาร์ทนะครับจริงไหมจริงนะฮะจริงไหมจริงแต่พอ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะได้เข้ามาเทคโอเวอร์ MINI แล้วนะฮะในช่วงล่างในเครื่องยนต์เขานะฮะได้ปรับจูนเสริมแต่งทำให้ช่วงล่างเนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นช่วงล่างแน่นอยู่แล้วตึงอยู่แล้วแต่ทำเขาทำดีไซน์ให้ขับสบายขับสะดวกผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีไม่ตึงตังจนเกินไปนะ Mini Cooper ตัวที่แล้วนะตัว gen เก่านะช่วงโฉม R ต่างๆนะฮะก็ช่วงล่างแข็งจริงแต่พอมาเป็นตัวเนี้ยช่วงล่างนุ่ม ต้องพูดถึงช่วงล่างเยอะๆเพราะว่าเราใช้รถทุกวันเนี้ย เราขับไปตามท้องถนนเนี่ยถ้ารถมันรถไม่มีรถคันไหนสมบูรณ์แบบนะครับแต่ว่าถ้ารถที่เราเลือกใช้ช่วงล่างดีช่วงล่างนุ่มไม่กระแทกกระเทือนจนขึ้นพุงขึ้นหัวนะเราก็ไม่ happy กับการใช้เนาะแต่พอเราขับแล้วเอ้ยมันตึงนะมันตึงมือเข้าโค้งคม ช่วงล่างไม่กระด้างจนเกินไปรับได้อ่ะน่าใช้แล้วก็เราจะใช้แบบมีความสุขซึ่งตัวเนี้ย Mini Cooper Countryman เนี่ยมันเป็นสี่ประตูนะฮะฉะนั้นเหมาะสำหรับคนที่มีลูก มีครอบครัวมีเพื่อนเยอะหรือชอบเที่ยวนะครับมันสามารถที่จะใส่ของได้เยอะใส่ของได้แบบจุกันแบบแคมปงแคมปิ้งลุยป่าฝ่าดงไปได้เลยนะครับผมเนี่ยช่วงลงช่วงล่างก็ไม่ได้เตี้ยจนเกินไปก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้สำหรับสาวก Mini Cooper อ่ะในส่วนของตัวล้อแม็กอลลอยเป็นขอบสิบแปดสีดำ Piano Black นะฮะตัวนี้ได้เป็นตัว Mini Cooper Countryman ตัว High Trim ตัวท็อปสุดมาแล้วนะครับผมในส่วนของตัวหลังคาก็จะเป็นสีดำ Piano Black หูกระจกก็เป็นสีดำ Piano Black นะฮะไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ที่ body แล้วก็เอกลักษณ์ของเขาวิธีดูว่าเอ้ยคันนี้ Countryman นอกจากสี่ประตูแล้วนะครับก็คือในส่วนของตัวสัญลักษณ์เป็นหัวธนูตรงนี้พุ่งไปข้างหน้านะครับผมนี่คือ Countryman ของแท้เลยพี่ของแท้เลยนี้อ่ะก็เป็นตัว S แบบนี้ด้ามจับเป็นโครเมียมสี่บานแต่ว่าด้ามจับบานคู่หน้าก็สามารถที่จะเปิดรถล็อกรถได้ตัวนี้กุญแจให้ครบสองดอกกุญแจอยู่ไหนสามารถเป็นสตาร์ทได้แล้วปุ่มสตาร์ทนี่กุญแจ แจ๋วเลยในส่วนของตัวมีโครเมียมเพิ่มเติมทำให้รถมันดูหรูขึ้นมันเท่อยู่แล้วมันสปอร์ตอยู่แล้วแต่มีโครเมียมทำให้มันดูหรูขึ้นดูดีขึ้นนะครับผมไปเดี๋ยวพระสูตรจะพาไปดูด้านหลัง Mini Cooper Countryman คันนี้ว่ามัน แอล ซี ไอ จุดไหนบ้างไปกัน ท้ายของ Countryman นะครับผมที่เป็นตัว แอล ซี ไอ นะเราจะสังเกตเห็นไฟท้ายที่เปลี่ยนไปนะครับถ้าเป็นก่อนโฉม แอล ซี ไอ มันจะเป็นไฟท้ายและเป็นไฟกลมๆอยู่ตรงอยู่ตรงกลางนะครับพอมาเป็น แอล ซี ไอ ปั๊บเขาเปลี่ยนเป็นธง Union Jack เลยเป็นเปลี่ยนเป็นธงของอังกฤษเลยนะครับผมเป็น แอล อี ดี แบบนี้ซึ่งออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะลงตัวกับ Mini Cooper มากๆบ่งบอกฐานะบ่งบอกสัญชาติอย่างชัดเจนนะครับสวยจริงๆผมก็ชอบนะครับถามว่าไอ้ไฟตัวเนี้ยมันแต่งกันได้ไหมมันแต่งได้นะครับมีของแต่งแต่ว่าเราก็ต้องมาดูกันต่อว่าเวลาคุณจะซื้อ Countryman นะจะซื้อไปอาจจะ เป็นดูราคานี้เป็นก่อน แอล ซี ไอ ไหมหรือตัวนี้คือ แอล ซี ไอ แล้วอะไรเงี้ยอ่ะดูดูในส่วนของตัวไฟท้ายด้วยแล้วก็ดูในส่วนของตัวกันชนด้านหลังด้านหน้าและด้านหลังเห็นไหมคุณผู้ชมจะสังเกตว่าตรงนี้ก็จะเป็นช่องนะครับผมเป็นสีเทาด้านๆนะครับมาให้เช่นเดียวกันและส่วนของด้านหลังให้เป็นท่อคู่ท่อแท้มาเลยเสียงเร้าใจสุดๆนะครับน่ะสวยงามได้เป็นสีดำ Piano Black คาดตรงนี้ตรงโลโก้ MINI ทำให้โดดเด่นเห็นอย่างชัดเจนไปไหนดูมีเสน่ห์ไปไหนก็ดูสวยแน่นอนนะครับนะและตัวนี้เราก็จะได้ได้เป็นท้ายไฟฟ้ามาด้วย ผู้หญิงคุณผู้หญิงไปช้อปปงช้อปปิ้งเปิดปิดง่ายๆนี่ ทำงานอย่างดีเห็นไหมคุณผู้หญิงจะไปช้อปปงช้อปปิ้งไม่ต้องเปิดให้หนักมือละเป็นไฟฟ้าละแล้วก็มีกล้องหลังมาด้วยพอเปิดปั๊บ อ่าเปิดปั๊บด้านหลังเราสามารถใส่ของวางของได้ค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของตัวถ้าเราไม่พับเบาะลงนะเราสามารถวางกระเป๋าเดินทางไซส์กลางได้ถึงสามใบตั้งตึกตึกตึกสบายสบายเลยแต่ถามว่าถ้าเกิดอุ้ย อยากที่จะแคมปิ้งอ่ะไปกันสองคนเราก็พับเบาะแถวตอนกลางแล้วใส่ของได้ยาวลึกเข้าไปอีกนะครับพอเปิดตรงนี้มานี่ ผมจะบอกเลยนะ Mini Cooper ค่อนข้างใส่ใจผู้บริโภคมากๆนะพอเปิดมาสมมตินะอยากจะกินกาแฟชิลๆบนเขาใหญ่แต่ไม่มีที่นั่ง ลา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 เห็นไหม มันสามารถที่จะนั่งท้ายได้แล้วก็เขาก็จะมีในส่วนของตัวเบาะรองกันเปื้อนกันเปียกมาให้ด้วยนะเราจะได้ไม่ต้องมานั่งในส่วนของด้านท้ายที่บางทีฝนตกเฮ้ย อาจจะก้นของเราอาจจะเปียกได้ใช่ไหมอันนี้ มีเบาะมาให้ด้วยเออโอ้ยโรแมนติกนะนั่งกันสองคนกันหนุงกันหนิงตุ้งติ้งติ้งติ้งอ่ะก็ว่ากันไปแล้วก็ นี่สลักเป็น MINI เลยนะฮะมาให้จาก MINI เลยแล้วตรงนี้ก็จะมีที่กันรอยมาให้ด้วยนะครับเวลาเก็บเราก็ ยกขึ้น พับเก็บลงไปอันนี้ก็สามารถที่จะใส่ของมีค่าได้อีกชั้นหนึ่งนะครับอ่าพอพับไปปั๊บสังเกตว่าคันนี้รถ สองหมื่น โล ยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์ใดๆออกเลยนะจ๊ะแล้วก็สติกเกอร์เจาะใหม่ก็แทบจะยังไม่ได้ลอกก็เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับลิ้นเปรี้ยหมดแล้วนะสวยจริงใครกำลังหาอยู่โทรหาวัสดุด่วนเลยนะครับไม่ต้องดูให้จบคลิปดูแค่นี้ก็ร้านกลางๆราคาคุ้มมากถูกจริงคันนี้ไปด้านใน ด้านใน Mini Cooper Countryman ไม่ได้เล็กอย่างที่คุณคิดนะครับไม่ได้เล็กอย่างที่ชื่อเขาบอกว่าเป็น MINI นะครับก็ค่อนข้างที่จะนั่งสบายเบาะนั่งนุ่มภายในกว้างแล้วก็ยาวไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนนั่งด้านหน้าหรือคนนั่งด้านหลังเดี๋ยวเราจะไปลองด้านด้านหลังให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวขอบรรยายความละเอียดละออของเขาก่อนในส่วนของในคันนี้นะขออนุญาตเริ่มจากด้านบนนะครับผมด้านบนเป็นเพดานนะครับผมสี ขาวๆครีมครีมไข่ๆนะสะอาดสะอ้านมากนะครับที่บังแดดมีมาให้นะกระจกแต่งหน้าไฟแต่งหน้ามีมาให้ทั้งคู่หน้าเลย controller ด้านบนตรงนี้ controller คือเปิดปิดไฟเปลี่ยนไฟ ambient light ต่างๆนะครับผมไฟในโรงในรถกระจกตัดแสง auto มีมาให้นะลงมาต่อกันที่จุดเด่นของเขาตัว แอล ซี ไอ เปลี่ยนอะไรบ้างเอ่ยอันดับแรกเลยเราจะเห็นพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบใหม่โฉมใหม่ของทาง ไม่ใช่ บี เอ็ม โฉมใหม่ของทาง MINI เออมันจะไม่ใช่เป็นปุ่มกลมๆละแป้นปุ่มของเขาเนี่ยมันจะเรียบเข้าไปนะแล้วก็กดง่ายมากแล้วก็ในส่วนของตัวพวงมาลัยเนี่ยจับค่อนข้างกระชับมือ ผมขายรถเนาะคันนี้ผมขายคันนี้ผมอยากให้คุณดูในส่วนของความกริบความสะอาดหรือเขาเรียกว่าอะไรนะตำหนิละกันตำหนิของพวงมาลัยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยยังด้านๆเหมือนมือหนึ่ง ออกมาใหม่ๆนะต่อมา แอล ซี ไอ มีอะไรอีกหน้าจอครับหน้าจอเป็นหน้าจอ แอล อี ดี แล้วนะแต่ว่าเป็น แอล อี ดี ในส่วนของหน้าจอตรงกลางเดี๋ยวเรา insert ให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา insert ให้หน้าจอเปลี่ยนใหม่นะครับแล้วเปลี่ยนตรงไหนอีกจอกลาง จอกลางตรงนี้เป็นจอกลางแบบ แปดจุดแปด นิ้วนะครับเป็นระบบซอฟต์แวร์ใหม่นะครับแล้วก็ touch screen ได้นะตัวนี้ เห็นไหม touch screen ได้กล้องหลังเห็นชัดเจนมีเส้นนำสายตาให้เซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังมีให้นะครับแล้วเนี่ยหน้าจอเนี่ยเป็นแบบซอฟต์แวร์ใหม่นะเรา touch screen ได้เลยแล้วผมจะบอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดตัว High Trim ในส่วนของ map เนี่ยเป็น map ประเทศไทยมาให้แล้วถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ต้องซื้อเพิ่มนะครับตัว High Trim มีมาให้เลย แล้วก็ต่อมา สิ่งที่ตัว High Trim ได้มาด้วย Apple CarPlay Android Auto ครับผม อยู่ไหนเอ่ย สามารถที่จะ เชื่อมต่อได้เลยนะครับผมเขาให้มาเลยถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ก็ต้องใส่มาเพิ่มเอาตัวนี้ตัว High Trim ตัวท็อปสุดมีให้ทุกอย่างอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ Ambient Light สามารถที่จะเปลี่ยนข้างบนได้อ่ะเนี่ยเปลี่ยนเลื่อนไปเลื่อนไปอันนี้อันนี้อันนี้ไฟนี่สามารถเปลี่ยนได้เดี๋ยวมันเปลี่ยนให้เรานะครับก็ไฟ Ambient Light ก็จะมีทั้งตรงนี้มีทั้งด้ามเปิดประตูในส่วนของตัวเก๊ะเก็บของซ้ายขวานะครับแล้วก็เวลาเราเปลี่ยนอุณหภูมิอุณหภูมินะฮะแอร์เปลี่ยนเป็นอุณหภูมิสองฝั่งซ้ายขวานะครับผมฝั่งซ้ายอุณหภูมิหนึ่งฝั่งขวาอุณหภูมิหนึ่งเป็น dual zone นี่เองเห็นไหมพอเวลาเราเปลี่ยนมันก็จะเป็นสีซ้ายขวางี้ค่อนข้างสวยนะหรือว่าเพิ่มแอร์ลดแอร์เนี่ย อ่าค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยลงมาตัวนี้มีโหมดอยู่สามโหมดนะครับผมโหมดแรกคือโหมดสปอร์ตนะครับโหมดที่สองคือ mid นะฮะ basic ทั่วไปแล้วก็โหมด green ประหยัดน้ำมันนะครับในส่วนของตัวโหมดเนี่ยหน้าจอก็จะเปลี่ยนตาม feel ตามสีไปด้วยต่อมาปุ่มสตาร์ทออกแบบมาเหมือนแบบเครื่องบินอะนะเวลาเราดับรถแล้วเราเหยียบเบรกมันก็จะมีไฟเรืองแสงออกมาตัวนี้ก็จะมีแบบระบบเซ็นเซอร์นะครับผมเปิดปิดได้ นะ start stop เปิดปิดได้การลื่นการถลายเปิดปิดได้แต่การลื่นการถลายอย่าไปยุ่งกับมันมีไว้ปลอดภัยดีแล้วนะครับหัวเกียร์มีมาให้แล้วก่อนหน้านี้นะก่อน แอล ซี ไอ เป็นหัวเกียร์แบบนี้แหละแล้วก็ controller ด้านกลางอ่า control control ตรงกลางนะครับผมแล้วก็สามารถเล่นเป็นคีย์ลัดนะเป็น map เป็นเมนูกดได้เลยนะครับผมหรือว่ากดกลับกด back option เบรกมือไฟฟ้าที่วางหลุมแก้ว วางได้จริงแล้วก็มี ยู เอส บี มาให้นะครับสำหรับท่านใดที่บอกว่า แล้ว MINI เขาจะมี wireless charge มาให้ไหมมีมาให้แล้วครับแต่ว่าแต่อีกแล้ว iPhone ที่ตระกูล Max นะครับวางไม่ได้พี่วางไม่ได้แต่ว่าถ้ามีใครเล็กกว่า iPhone Max เนี่ยอ่าวางได้เนี่ยสามารถชาร์จได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราสามารถที่จะเป็นเสียบ ยู เอส บี Type C ตรงนี้ชาร์จได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาในส่วนของตัวเบาะนะครับผมตัวเบาะสภาพผมตีให้เกินร้อย ร้อยยี่สิบเลยด้วยซ้ำนะครับผมเป็นเบาะหนังกึ่งกึ่ง bucket seat เป็นเบาะหนังตัดกับลาย Alcantara นิดนึงค่อนข้างสวยงามเลยก็อยากให้ลูกค้ามาดูความจริงนะครับผมนั่งสบายแล้วก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้ามาให้แล้วด้วยสำหรับตัวท็อป Hightrim ตัวนี้แล้วก็อย่างที่ว่าสไตล์ บี เอ็ม นะครับผมได้เบาะไฟฟ้ามาแล้วเบาะฝังคนขับสามารถ Memory Seat ได้เลยนะครับผมสองจุดนี่มีมาให้เลยตึ๊ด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 เดี๋ยวเรา insert ให้นะจ๊ะ มีอะไรอีกลำโพง Harman Kardon เสียงใสมากแล้วก็เป็นมี center อ่า center sound นะครับผมก็จะมีเวลาเราฟังเสียงเพลงเนี่ยมันจะเหมือนมีเวทีเนี่ยอยู่ตรงกลางๆอยู่ตรงนี้ซึ่งทำให้เราเนี่ยฟังแล้วละมุนมือมากยิ่งขึ้นนะครับเห็นไหมเวลาเราขับไปไหนเขาใหญ่เขาค้ออากาศดีๆนะขับ Mini Cooper ไปนะเปิดกระจกโอ้โห feel feel ดีมากนะครับไปอ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบนี้เลยว่าผมนั่งแบบนี้นะแล้วเราไปลองนั่งด้านหลังกันดูอันนี้ผมนั่งสบายมาก ไปเดี๋ยวเราไปลองนั่งข้างหลังกันดูไป ไปไปกัน แม่เจ้า นั่งค่อนข้างดี ห้าคนน่ะนั่งได้แต่ไม่สมควรสี่คนน่ะนั่งกำลังพอดีไปไหนกันได้หมดทั่วทิศทั่วไทยทั่วแดนประเทศสยามเลยนะครับแอร์แบ็กมีทั้งคู่หน้าเสาสุดท้ายเนี่ยเสาสองฝั่งนี้ก็มีแอร์แบ็กเช่นเดียวกันฉะนั้นในความปลอดภัยผมไม่พูดถึงหรอกรถ ยุโรปทุกรุ่นทุกคันละกันค่อนข้างที่จะ มี safety สุดยอดเลยอ่ะลืมพูดไปนิดนึงพวงมาลัยพวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัยแบบใหม่แล้วมี paddle shift สามารถเล่นเกียร์ให้ได้ด้วยนะครับผมเป็นตัวเนี้ยเป็นตัวเกียร์เจ็ด speed ละกันเป็น dual clutch ก็ค่อนข้างขับสนุกขับมันเลยเดี๋ยวในส่วนของเรื่องเรื่องเกียร์เรื่องอะไรเดี๋ยวเราคุยกันหน้ารถเรามาคุยตรงนี้ก่อนปั๊บเบาะเนี่ยเราสามารถปรับเอนนอนได้ เพียงดึงสลักตรงนี้ปั๊บ มันก็จะประมาณนี้ เข่าผมไม่ติดนะ legroom ไม่ติดเพราะว่าเขาเว้าเว้าส่วนของหลังเบาะแบบนี้มาให้ headroom เหลือๆเลยสบายๆฉะนั้นท่านใดที่กำลังจะนั่งไปเชียงใหม่กันสี่คนนะครับ มีความจำเป็นที่ต้องนั่งกันสี่คนจริงๆใช้รถกันสี่คนจริงๆ Countryman รับจบไหมรับจบครับนั่งได้สบายๆแอร์ด้านหน้าส่งถึงด้านหลังอย่างชัดเจนแล้วก็ในส่วนของด้านหลังเนี่ยแทบจะไม่มีคนนั่งเลย ในส่วนของคันนี้ อันนี้คือเราไม่ได้ปรับเบาะนะ ก็มาลองนั่งกันดูก็ได้ครับ พาครอบครัวลูกหลานมาดูได้ ใส่คาร์ซีทได้แบบล็อกเลยกึกสบายสบาย แล้วก็สามารถ ท่านใด อยากที่จะ ใส่คงใส่ของยาวๆก็พับลงแบบนี้ได้สบายเลย ตรงนี้ก็ใส่ได้เช่นเดียวกัน ด้านหลังมีแอร์ให้มานะครับผม สองจุดเล็กๆ น่ารักเชียว แล้วก็มี ยู เอส บี Type C ให้ สอง จุดเช่นเดียวกัน ไม่มีอะไร เป็นรถที่แบบ ชิลๆ อินดี้อินดี้สบายสบายแบบมีสไตล์ คนมีตังค์ใช้กันนะครับผมก็ใครกำลังหาอยู่ประหยัดกว่ามือหนึ่งไปหลายแสน ผมพูดเลยนะฮะล้านกลางๆเท่านั้นเองสำหรับ Mini Cooper Countryman อย่างนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน แล้วก็สรุปราคาค่าตัวของน้อนเขากันนะครับผมไป สำหรับ บี เอ็ม หรือ Mini Cooper นะครับเขาเป็นเจ้าของเจ้าเดียวกันแล้ว เราสามารถที่จะเปิดฝาท้ายโดยการดึงสลักนะครับผมสองทีมันก็สามารถเปิดได้เลย แล้วก็เปิดมาด้านหน้าก็จะมีโช้คอัพคู่หน้าให้เปิดง่ายๆ สบายๆโคมไฟคู่หน้าไม่มีถอดแกะขยับใดๆนะครับผมน็อตทุกจุดไม่มีการไขแกะใดๆ การันตีจากพัสดุเลยนะครับผมคุณลูกค้าจะให้คุณพี่ช่างมาดูก็ได้ หรือจะเอาไปให้ศูนย์ บี เอ็ม ดูก็ได้ ผมรับประกันการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อนะครับผมเรายินดีดูแลลูกค้าเลยอ่าคันนี้เป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับผม หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง แรงม้า เกียร์ เจ็ด speed dual clutch ขับสนุกขับมันนะครับผมช่วงล่างตึงมือมาก ก็อยากให้ได้เป็นเจ้าของมาจับจองกันนะฮะขออนุญาตปิด มาขออนุญาตที่จะสรุปค่าตัวของน้องเขาเลยพูดเลยนะครับ ราคาของ Mini Cooper Countryman ตัว เอส เอฟ หกสิบ LCI ปีโมเดล สองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์ สองหมื่นโล ราคาเบาๆ อย่างกับปุยนุ่นนะครับผม หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมถูกใจต่อรองกันได้ พร้อมส่งรถทั่วประเทศ พร้อมเซ็นเคสทั่วประเทศนะครับผมซ้อมสไลด์เสิร์ฟถึงหน้าบ้านท่านเลยนะฮะหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้คุ้มๆ ราคาถูกมากๆแล้วนะครับ คุณลูกค้า บีท อ่ะ บีท ไอ เอ็ม Msi นะครับผมหมด หกแปด warranty หมด เจ็ดสิบ ไม่จำกัดระยะทาง ใครกำลังหา Countryman คันงามแบบนี้อยู่ ไปด้วยกันไปได้ไกลนั่งกัน สี่ คนสนุกสนานเฮฮา ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ผมด้วยเครื่อง สองพัน ซีซี ก็โทรหาพระสูตรได้เลย ศูนย์ เก้า ห้า หก สาม ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีมาเข้ามาอีกเป็นตัว Benz ซี สาม ห้า ศูนย์ อี ปี ยี่สิบสอง ติดตามชมกันนะครับ สวัสดีครับ